เทคนิคการรักษาด้วยมีดนาโน เป็นวิธีการรักษามะเร็งแบบใหม่ โดยใช้เข็มขนาดเล็กมากประมาณ หนึ่งมิลลิเมตร แทงผ่านผิวหนังเข้าไปยังก้อนเนื้องอก ซึ่งตำแหน่งและขนาดของเข็ม จะถูกคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์อย่างแม่นยำ หลังจากนั้นจะปล่อยคลื่นไฟฟ้าความต่างศักย์สูง เข้าไปในเข็ม เพื่อสร้างความเสียหายและทำลายเซลล์มะเร็ง ในระดับนาโนเมตร ทำให้เซลล์มะเร็งตายลงอย่างรวดเร็ว วิธีนี้มีความแม่นยำสูง สามารถทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็งเป้าหมาย ได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่กระทบต่ออวัยวะสำคัญข้างเคียง เช่น เส้นเลือด ท่อน้ำดี เส้นประสาท ซึ่งช่วยลดภาวะแทรกซ้อนได้ เหมาะสำหรับรักษามะเร็งตับอ่อน มะเร็งตับ มะเร็งไต มะเร็งต่อมลูกหมาก และก้อนเนื้องอกแข็งในบริเวณอื่นๆ โดยเฉพาะที่อยู่ใกล้อวัยวะสำคัญ มีดนาโน โดดเด่นในการรักษามะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งตับอ่อน มะเร็งในขั้วตับติดเส้นเลือดใหญ่ และมะเร็งที่ใกล้เส้นเลือดใหญ่หรือเส้นประสาท องค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา ได้อนุมัติมีดนาโนในปี สองพันสิบสอง ต่อมาในปี สองพันสิบสาม โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้าเริ่มทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ จนกระทั่งปี สองพันสิบห้า ประสบความสำเร็จในการใช้มีดนาโน รักษามะเร็งตับอ่อนเป็นรายแรกในประเทศจีน ในปีเดียวกันนั้นก็เริ่มโปรโมทและใช้กับผู้ป่วยชาวไทย จวบจนปัจจุบันสั่งสมประสบการณ์มาแล้วกว่า สิบ ปี ด้วยจำนวนผู้ป่วยที่มารับการรักษามากที่สุด เราพร้อมให้บริการอย่างเหนือชั้น นอกจากนี้ ศาสตราจารย์นายแพทย์สวีเคอเฉิง และศาสตราจารย์นายแพทย์หนิวลี่จื้อ ยังเผยแพร่ตำราเทคนิคการรักษาด้วยมีดนาโนเป็นเล่มแรกของโลก ผู้ป่วยชาวรัสเซียท่านนี้เป็นมะเร็งตับอ่อน หลังจากทำการรักษาด้วยมีดนาโน ควบคู่กับการรักษาด้วยความเย็น ก็สามารถลุกจากเตียงได้ในวันรุ่งขึ้น และฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เทคนิคมีดนาโน เป็นนวัตกรรมการรักษามะเร็งที่ก้าวหน้า ใช้เวลาสั้น แม่นยำ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะในการจัดการกับมะเร็งในตำแหน่งที่ซับซ้อน ช่วยลดความทุกข์ทรมาน และภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด